I am what I am.
ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการ TAKE SIDE by เกย์นทีนะครับเลือกข้างอย่างเกย์นทีสนับสนุนโดยสาหร่ายเกลียวทองยี่ห้อบุญสมฟาร์มอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ของด็อกเตอร์จริงๆท่านไม่ได้เป็นด็อกเตอร์นะครับแต่ผมชอบเรียกท่านด็อกเตอร์ พี่เจียมจิตและก็บุญสมกับพี่สมชายบุญสมนะครับซึ่งเป็นต้นตำรับ ชื่อเนี่ยก็แต่ง ขึ้นมาโดยคุณเจียมจิตบุญสมสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยครับความจริงมันสีน้ำเงินแกมเขียวก็เคยถามท่านนะสัมภาษณ์ท่านว่าทำไมใช้สาหร่ายเกลียวทองทำไมไม่ใช้สาหร่ายหยกหรือสาหร่ายมรกตท่านบอกว่าคำว่าทองนี่มันเหมือนโดยโดยทั่วไปเนี่ยคนจะชื่นชอบกันมากแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิริมงคล ก็เลยคิดว่าคำว่าทองมันจะมันจะมีความหมายในเชิง คุณค่าของมันด้วยนะฮะก็เลยใช้คำว่าสาหร่ายเกลียวทองนี่เป็นที่มาคนไทยเป็นคนตั้งก็คือคุณเจียมจิตบุญสมนี่เองเอาละครับมาถึงประเด็นเรื่องระหว่างหมอกควันเนี่ยนะที่เมืองเชียงใหม่ซึ่งมันยังมาไม่ถึงเวลาของมันยังไม่เห็นหมอกควันเท่าไหร่หมอกเนี่ยอาจจะเห็นเห็นแล้วนะควันยังไม่เห็น แต่เรื่องของ เอ่อค่าแรงสามร้อยกับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ก็น่าพูดมากเดี๋ยวตัดสินใจตอกแตกตอกแตกเอาอย่างนี้ละกันขอพูดเรื่องหมอกควันนิดหนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะเลือกข้างเรื่องของเงินเดือนกับเรื่องของค่าแรง หมอกควันเนี่ยผมจะเข้าประชุม วันศุกร์เนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งซึ่งผมจะนำเสนอแล้วผมว่าไม่ยากเลยแล้วผมก็พูดอยู่หลายครั้งนะครับตอนสมัยที่ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยหลายปีแล้วด้วยผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตามที่ต่างๆเนี่ยควรจะมีป้ายเนี่ยปักไว้ว่าพบเห็นหมอกควัน พบเห็นการเผาอะไรเนี่ยให้แจ้งโดยการรวมศูนย์นะจังหวัดเชียงใหม่ก็รวมศูนย์แล้วก็กระจายไปสมมุติว่าผมขับรถไปอำเภอสันทรายเนี่ยผมมองเข้าไปพอดีขับรถอยู่เห็นกำลังมีการเผานาใช่ไหมฮะหรือเผากองหญ้ากองฟางอะไรก็แล้วแต่เถอะ เราก็สามารถที่จะจำได้ว่าโอเคให้โทรไปหนึ่งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็แจ้งเลยว่าโอเคบริเวณพื้นที่ตรงนี้เอ่อของเขต ต่อตำบลนี้หมู่บ้านนี้อำเภอสันทรายนี่กำลังมีการเผานี่ช่วยส่งเจ้าหน้าที่มาหน่อยผมว่าถ้าทำอย่างนี้ กระจายไปให้ตัวเลขที่เป็นหมายเลขโทรศัพท์มันติดหูติดปากเนี่ย ติดตาเนี่ยมันจะช่วยมากที่สุดเลยครับแน่นอนเลยเพราะว่าประชาชนคนที่เป็นคนรักชาติรักบ้านเมืองเนี่ยมีเยอะแต่บางทีเขาไม่รู้จะโทรไปไหนเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเอ๊ะ พอเจอกันตรงนี้จะๆเลยซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยก็งงแล้วไม่รู้จะหมุนยังไงโทรศัพท์พวกเราจ่ายได้ฮะเดี๋ยวนี้ค่าโทรศัพท์ก็ถูกเรามีมือถือกันเกือบทุกคนแล้วก็กดไปเลยนะครับแล้วก็บอกว่าตรงเนี้ยกำลังไหม้ก็ส่งคนมาไอ้เรื่องเนี้ยผมจะนำเสนอในวันศุกร์เป็นหนึ่งเรื่องที่จะนำเสนอนะครับก็หวังว่าคงจะได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอาจจะทราบแต่ว่าไม่มีใครกระตุ้นหรือเปล่าผมจึงยังไม่เห็นป้ายพวกนี้เอาเป็นว่าทิ้งไว้ยังไม่ใช่ประเด็นเลือกข้างประเด็นที่จะเลือกข้างเนี่ยก็คงต้องเลือก เลือกข้างเกี่ยวกับเรื่องของการ ขึ้นค่าแรงสามร้อย ทั่วทั้งประเทศกับขึ้นเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ให้กับคนที่จบปริญญาตรี เพราะฉะนั้น วันนี้ไอ้สามร้อยนี่ก็คงพูดรวมๆนะฮะแต่ผมจะมาเน้นเรื่องหมื่นหมื่นหมื่นห้าพัน ว่าเป็นเงินเดือนที่พอจะอยู่กันได้ ต้องเรียนก่อนว่า ผมเองเนี่ยเป็นคนที่มี ฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นผมเองไม่ได้มีความเดือดร้อนในเรื่องเงินทอง มีชีวิตอยู่ไม่เคยขัดสนเรื่องเงินทองเลย อยากได้เงินได้ก็ได้เงิน คิดอยากได้ทองก็ได้ทอง คิดอยากได้อะไรเพชรเพิดได้นะ <laughs> บุบวับเพราะฉะนั้นก็มองมิติว่า มีคนจำนวนมากเนี่ยที่เขาด้อยโอกาส แล้วผมเนี่ยได้ถึงแม้ว่าจะเป็นคนมีโอกาสที่ดีเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สลิงคาร คนหนึ่ง แต่ผมได้คบหาสมาคมกับคนที่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอย่างมากเลย บางคนเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลัง บางคนล้มละลาย บางคนไม่มีจะกิน ผมต้องช่วยเหลือคนจำนวนไม่น้อยนะครับในช่วงชีวิตหนึ่งๆของผมเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าณวันนี้เนี่ยถ้ามี รัฐบาลเนี่ยดูแลประชาชนคนที่เรียกว่ารากแก้วรากหญ้าอะไรก็สุดแท้แต่ ให้ค่าแรงเขาเนี่ยเป็นจำนวนเงินที่เขาพอจะ พูดง่ายๆว่าไม่ต้องเหนื่อยมากนักอ่ะมีพอยาไส้พอที่จะทำให้เขามีความสุขสบายเนี่ย ผมนี่บอกกันตรงเห็นด้วยเลยครับ ผมเป็นคนนิยมสังคมนิยมนะ ไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะ คอมมิวนิสต์นี่คือมารวมเป็นคอมมูน แต่สังคมนิยมนี่คือพยายามที่จะ ให้สวัสดิการต่างๆ กับคนที่อยู่ในประเทศเนี่ยเพื่อให้เขาสามารถอยู่ได้อย่างไม่ถูกคนที่ร่ำรวยเนี่ยทิ้งห่างจนกระทั่ง คือทิ้งห่างก็ทิ้งไปได้ แต่ว่าคนที่ยากจนเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าความพอเพียงในขั้นพื้นฐานที่อยากจะต้องใช้ต้องบริโภคต้องดูแลรักษามีการศึกษาในอัตราที่ตามมีตามสมควรไม่ใช่เมื่อไม่มีแล้ว ก็ไม่ได้มือใครยาวสาวได้สาวเอาคุณไม่มีเลยคุณก็ไม่ได้เลยเลย อันนี้ผมไม่เห็นด้วยสังคมไทยเนี่ยผมว่ากำลังเริ่มที่จะรับเอาแนวความคิดสังคมนิยมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นประชานิยมต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างนี้แหละครับ ทีนี้ในกรณีที่เลือกข้างวันนี้เนี่ยต้องเรียนก่อนว่า เพราะด้วยความเห็นอกเห็นใจคนยากคนจน จึงได้รู้สึกเลยว่าถ้าผมเลือกข้างระหว่าง เอาอย่างนี้เอาง่ายๆก็คือ ขึ้นเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย เอ่อควรไหมอ่ะไอ้ควรนะควรอยู่แล้ว แต่ว่าเอาขึ้นเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วควรจะขยับให้คนที่เขาเคยได้เขาทำมาตั้งหลายปีแล้วได้ หมื่นห้าพัน เนี่ย เอ่อขยับไปเป็นอย่างอื่นไปหาตัวเลขกันมา ดีไหมหรือ ไม่เป็นไรก็ในเมื่อ กติกามันออกมาปีนี้ให้ หมื่นห้าพัน ไอ้คนที่เคยได้ หมื่นห้าพัน ใครไม่ได้ หมื่นห้าพัน ก็ขยับกลับมาเป็น หมื่นห้าพัน ส่วนใครที่ทำมาตั้ง สามสี่ ปีหรือ ห้า ปีเพิ่งได้ หมื่นห้าพัน เนี่ยก็น่าจะเป็น หมื่นห้าพัน เหมือนเดิมเพราะว่าคุณไม่ได้เสียอะไร เอ๊ะจะเลือกข้างแบบไหน เอาอย่างนี้ดีไหมฮะไอ้สามร้อยนี่มันไม่ต้องพูดแล้วล่ะเพราะมันเห็นด้วยอยู่แล้วล่ะแล้วก็ส่วน ก็คงต้องไปหาประเด็นที่จะพูดว่าถ้ามีธุรกิจที่มันจะต้องล่มจมล้มละลายไปนี่จะทำอย่างไร ซึ่งเขาก็วิจารณ์กันเยอะมากว่าก็คงมีบ้างแต่มันก็คงไม่ได้มากมายนัก แต่ว่า คนที่ ทำงาน อาศัยแรงงานถูกๆแล้วได้กำไรเยอะๆเนี่ยก็สมควรจะต้องรับภาระ ลดกำไรลงอ่ะความรวยคุณจะได้ไม่ทิ้งคนอื่นไปไกลเกินอ่ะคุณไม่สงสารคนจนบ้างเหรออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเอาเป็นว่าผมเลือกสองประเด็นนี้แล้วกันนะครับเลือกระหว่างว่า คนที่เคยได้ หมื่นห้าพัน ซึ่งทำงานมาหลายปีเนี่ย เราควร ขยับเขา ให้เป็นเงินเดือนสูงขึ้นไปให้เขาพอใจ นะให้เขามีความรู้สึกพอใจว่าโอ้โหอะไรอยู่ดีก็คนมาเข้าใหม่ก็เท่าฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยกับอีกข้างหนึ่งก็คือก็ไม่เป็นไรนี่คุณไม่เสียอะไรเลย คุณก็เหมือนเดิมไงแล้วค่อยๆขยับกันไปก็คุณอยู่หลายปีก็อัตราการขยับของคุณก็อาจจะขยับสูงกว่าคนที่เพิ่งเข้ามาสักวันหนึ่งมันก็จะห่างกันไปอย่างเงี้ยผมคิดอย่างของผมอย่างนี้นะครับโดยใช้ตรรกะนะผมเลือกข้างไหน คงเดาออก <laughs> ผมเลือกข้างนี้ครับ คือขอโทษนะใครที่ได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน แล้วรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจเลย เราถือว่า เราเกิดมาชาตินี้เรามี คุณภาพระดับนี้ตอนนี้แล้วมีคนอื่นที่เขาจบออกมาเขาก็เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่เราเนี่ย แล้วบังเอิญภาครัฐมันเกิดวันดีคืนดีเกิดอาการคัน แล้วก็เกาถูกที่คันตอนนี้แล้วมีอำนาจวาสนาสามารถกำหนดนโยบายออกมาเป็นแบบนี้ ก็ให้เขาได้เท่าเราก็ไม่น่าจะเสียหายใดๆท่านก็ไม่ได้เสียอะไรเลยแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเขากำหนดตรงนี้ได้เนี่ยผมเชื่อแน่ได้ว่าอัตราการขยับพวกคุณเนี่ยที่จะได้เงินเดือน ตอนนี้มาถึง หมื่นห้าพัน ตั้งหลายปีแล้วเนี่ยการส่งคุณขึ้นไปเนี่ยมันต้องมีแรงหนุน ถ้าเขาไม่ได้ หมื่นห้าพัน สิผมคิดว่าคุณได้ หมื่นห้าพัน เนี่ยเขาจะมองว่าเยอะแล้วอันนี้ผมมองโลกในแง่ดีนะ คือเขามองว่าคุณได้เยอะแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปเขาขยับให้คุณเขาก็จะขยับนิดๆหน่อยๆเพราะไอ้ฝ่ายกันนั้นมันก็มา หก เจ็ด แปดพันอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆขยับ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 แต่เชื่อไหมครับว่า ผมไม่รู้จะเอาอะไรมา convince หรือว่ามาทำให้ท่านเชื่อผมนะแต่ผมมั่นใจเลยว่า ส่วนตัว เมื่อมีการหนุนคนใหม่เข้ามา หมื่นห้าพัน เนี่ยพวกคุณที่ได้ หมื่นห้าพัน หรือ หมื่นหกพัน อะไรเนี่ยต่อไปคุณไปเร็วเลยล่ะ เพราะว่ามันมีจิตวิทยามันมีเรื่องของความเป็นไปได้แล้วมีเรื่องของความ fairness อะไรที่ที่คุณคิดนั่นแหละมันเข้ามาเกี่ยวพันแต่ตอนนี้คุณอยู่ดีมาให้เขาขยับนี่ หมื่นห้าพัน แล้วขยับคนอื่นเป็นจาก หมื่นแปดพัน คุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะคุณถึงจะพอใจอ่ะสมมติคุณได้ หมื่นห้าพัน อยู่แล้วอ่ะ ถ้าเดิมทีเขาได้ แปดพัน เขาได้ขึ้นมาอีกตั้ง เจ็ดพัน อย่างเงี้ยคุณจะบวกไป เจ็ดพัน เหรอ ประเทศมันอยู่ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าผมว่าเราทุกคนน่ะ มีน้ำใจกว้างๆแล้วอย่าไปอิจฉา ความอิจฉาเป็นความเสื่อม นะเปิดใจกว้างๆให้ให้คนอื่นเขามีโอกาส เราก็มีโอกาสคนรวยเนี่ยก็ต้องพยายามลดโอกาสตัวเองลงมาบ้างนะผมว่าเรื่องอย่างนี้มันต้องมันต้องสร้างจิตสำนึกอะมันยากอยู่เพราะทุกคนก็เห็นแก่ตัวหมดอะแต่ทุกเราก็หวังว่าทุกคนจะจะสามารถที่จะประนีประนอมแล้วก็หาทางออกให้กับประเทศชาติได้เอาละครับมาสรุปสุดท้ายตรงที่สาหร่ายเกลียวทองบุญสมฟาร์มอำเภอแม่วางนะครับ ทานเป็นประจำสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเพราะสาหร่ายเกลียวทองมีสารอาหารมากมายไปเช็คดูได้ในอินเทอร์เน็ตเลยอันนี้ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อแต่เป็นการโฆษณาสำหรับผู้ที่บริโภคจริงๆบุญสมฟาร์มสาหร่ายเกลียวทองผลิตที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้กราบขอบพระคุณที่ติดตามรายการ Take Side by เกย์นทีก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นสมหวังสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีเงินใช้ได้เงินเดือนเยอะๆครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ